ดีไอพวกบ้าสวัสดีไอพวกโง่ กูตแต่เมื่อกี้กูเพิ่งรับมือกับไอหมีปีศาจมา มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับไอตัวนี้ที่ล้ม แต่คือต่อไปก็หน้าตาชิกกี้แน่นอน ดูกล้องมอนิเตอร์ก่อน โอเคยังไม่มีอะไร ส่องก่อนว่า what what กูตกใจ ทำไม ก็จะเช้าแล้วโอเค โอเคเย่ต่อมาก็คือคัสตอร์ไนนี่ตัวนี้ยักษ์เยอะมันกาก รับมือแม่งแม่เฮียดิมึงมองหน้ากูทำไมมึงมองทำไม โอเค แบบไอ้หนึ่งโอเคโอเค อืม อืมมอง อืมฟู เอาโอ้ย เสียงอะไรอ่ะ ปิดก่อนโอเคเปิดอีกครั้ง ไม่ได้ยินอะไรโอเค นี่ โอเค โอ้โห มันนี่ไง หมุนเลยช่วย โอ้โหดูโดนจำสกีเลย นี่คือก็จะทำ ไง กี่เพิ่งเล่นมาเยอะๆเพิ่น อันนี้ใกล้เช้าแล้วเย้ฮู เย้ มันเต้น